ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะคุณผู้ชมมาพบกับเซลล์ต้นที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายจังหวัดนครราชสีมานะฮะคุณผู้ชมก็สำหรับวันนี้ต้องบอกว่าเรามาดูตัวแคปยกสูงกันบ้างดีกว่านะฮะปัจจุบันนะแคปยกสูงเขาก็มีการเปลี่ยนนะครับรูปลักษณ์ภายนอกอย่างเช่นล้อแม็กนะครับก็คันวันนี้ที่เซลล์ต้นจะพามาดูก็เป็นเกรดตัว LDa นะฮะคุณผู้ชมซึ่งปัจจุบันนะราคาของเขา เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน บาท ถ้าอย่างคันที่จะรีวิวเนี่ยเป็นสีดำก็บวกค่าสีเข้าไปอีก เจ็ดพัน สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทาโอเพกหรือเทาแลมโบนะครับบวกเพิ่ม เจ็ดพัน แต่ถ้าสีขาวก็ เจ็ดสามสาม เลยปะเดี๋ยวเซลล์ต้นพาไปดูว่าเขาเปลี่ยนอะไรในจุดไหนบ้างนะฮะและรูปลักษณ์ตอนนี้สวยโดนใจคุณผู้ชมมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ครับคุณผู้ชมนะเห็นใบพัดอ่าแม็กนี่นึกว่ากังหันลมนะฮะ <laughs> คล้ายๆคล้ายๆนะเหมือนใบพัดกังหันลมนะครับก็สำหรับเจ้าคันนี้นะฮะคุณผู้ชม LDa สีดำอย่างที่เซลล์ต้นบอกไปหนึ่งในสี่สีให้ที่มีให้เลือกในปัจจุบันนะครับแล้วก็ลักษณะกุญแจของเขาจะเป็นกุญแจรีโมทนะครับแต่ต้องบอกว่าในเกรดตัว LDa เป็นกุญแจรีโมทแล้วก็จริงแต่ยังไม่มีสัญญาณการขโมยนะครับฉะนั้นวันรับรถที่ทุกท่านเลือกซื้อรถไม่ว่าจะเป็นเกรดตัวไหนตั้งแต่เกรดตัว B ขึ้นไปยันเกรดตัว M ยัน มิว เอ็กซ์ เลยกุญแจนะครับในชุดกุญแจท่านจะได้ไปแค่เรียกว่าอะไรเดียวสองดอกละกันอ่ะสองดอกมีแค่นี้นะครับไม่มีมากกว่านี้ในทุกๆรุ่นเนาะต่อให้ในเกรดตัวท็อปตัว M นะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรกดปุ่มสตาร์ทก็จะมีให้สองดอกเหมือนกันสำหรับคันนี้นะครับกระจังหน้าด้านบนสีเทาด้านล่างโครเมียมโลโก้อีซูซุชุบโครเมียมครับแล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะคุณผู้ชมนี่ไฟสูงไฟต่ำสามารถปรับเองได้นะครับในตัวรถนะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับเป็นไงฮะด้านหน้าสวยงามไหมนะครับก็มาในสไตล์แบบตัวท็อปอะด้านหน้าพูดง่ายๆนะในเรื่องของระบบไฟก็ได้แบบตัวท็อปเลยนะฮะส่วนล้อแม็กนะครับแปลกตาแปลกตาเพราะว่าเป็นลายใหม่นะครับสองพันยี่สิบสามนะครับที่จะจำหน่ายในปีหน้าก็ใบพัดกังหันลม <laughs> ชื่อล้อแม็กอันนี้ผมตั้งเอง <laughs> นะครับยางเป็น Bridgestone นะฮะคุณผู้ชมยังให้ Bridgestone มาเหมือนเดิมแล้วก็เบอร์ยางก็จะเป็น สองห้าห้าหกห้า ขอบ สิบแปด นะครับดิสเบรกหน้านะครับจานดิสขนาดใหญ่นะฮะมี เอ บี เอส มีระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกเรียบร้อยหมดนะครับแล้วก็นี่จุดปรับยึดคอม้าก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับปีกนกอิสระสองชั้นนะครับสำหรับตัวยกสูง โลโก้ Hi-Lander ชุบโครเมียมนะครับที่ปัดน้ำฝนต้องบอกว่าในรุ่นนี้นะฮะตัวฉีดน้ำยังไม่ได้อยู่ที่ก้านปัดนะครับจะอยู่ที่ตัวเขาเรียกแผงนะแผงเขาเรียกบางคนเรียกแผงจิ้งหรีดอะไรเงี้ยก็แต่ให้รู้ว่าอยู่ตรงแผงตรงนี้ละกันนี่อยู่ตรงนี้เห็นไหม นะครับกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านล่างจะเป็นสีดำสมมติว่าท่านซื้อรถสีขาว ด้านบนสีขาวด้านล่างสีดำนะครับจะเป็นลักษณะนี้ บันไดข้างนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับบันไดข้างส่วนที่เห็นอยู่อย่างเช่นกันสาดจานรองมือเปิดอันนั้นเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเสริมที่เราแถมให้ลูกค้าซึ่งบางคนเลือกที่จะไม่ใส่ก็ได้นะครับเปลี่ยนไปเป็นส่วนลดก็ได้ นะครับแต่ตัวมือเปิดตัวนี้ท่านจะได้เป็นชุบโครเมียมมาอยู่แล้วนะฮะ ในส่วนของกระจกด้านหลังนะคุณผู้ชมนี่ดูนะครับมีกระจกไล่ฝ้ามาให้นะฮะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้อยู่เหนือกระจกหลังด้านบนนะครับ ส่วนด้านหลังระบบเบรกนะครับจะเป็นดรัมเบรกนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าในรถปิกอัพของ Isuzu เนี่ยตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวแคปหรือสี่ประตูด้านบนจะเป็นดิสด้านหลังจะเป็นดัมนะ นี่ไฟท้ายล่ะครับนี่สวยไหม นะครับสำหรับไฟท้ายนะครับเราก็จะได้เป็น แอล อี ดี นะครับซึ่ง แอล อี ดี ตัวใหม่นี่สังเกตที่แถบสีตรงนี้จะเป็นสีเทา แต่ถ้าสมมุติเป็น แอล อี ดี ตัวปี สองพันยี่สิบ อันนี้จะเป็นโครเมียมนะครับต่างกันตรงนี้แต่ลักษณะโคมลักษณะการออกของแสงไฟจะเหมือนกันนะครับต่างแค่ตรงโทนสีเขาเฉยๆนะฮะ กันชนท้ายนะครับเป็นสอง step นะครับแบบนี้เป็นกันชนท้าย built-in ซึ่ง กันชนท้ายแบบนี้ถ้าถอดนะครับจะต้องมีแผ่นปิดนะแบบนี้คือไม่ใช่แบบว่าอ่าเขาเรียกว่าจะออกเอาใส่ได้ตลอดนะครับคือต้องมีแผ่นปิดนะครับไม่งั้นมันก็จะโล่งข้างล่างเห็นแชสซีนะครับเขาทำมาให้มันดูเป็นชิ้นงานเดียวกันเนาะ มือเปิดฝาท้ายเป็นคุบชุบโครเมียมมีกล้องมองหลังมาให้นะฮะแล้วก็ช่วงล่างนี่เป็นแหนบแบบสามแผ่นนะครับถึงแม้ว่าคันนี้จะเป็น Space Cab หรือ cab เนี่ย ก็มีแหนบให้สามแผ่นนะครับให้ความนุ่มนวลเนี่ยให้เหมือนเหมือนสี่ประตู นะครับนะสำหรับแคปตัวยกสูง มาดูที่ภายในครับคุณผู้ชมนะก็ต้องบอกว่า เด่นๆไม่ได้อยู่แค่ข้างนอกอย่างเดียวก็ต้องมาดูที่ภายในกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอเสียบกุญแจก่อน สังเกตไหมเวลาเราเสียบกุญแจนะปกติเราจะเสียบมือขวาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเสียบมือซ้ายมันจะไม่มันจะเหมือนเข้ายากเพราะว่าเหมือนมือเราไม่ค่อยถนัดอะน่าจะเป็นด้วยองศาการเอียงมือนะครับ แผงประตูนะครับตรงนี้วัสดุบุนุ่มหุ้มผ้ากำมะหยี่ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงนะครับออโต้ลง นะครับออโต้ขึ้นทั้งสองอย่างเลยนะครับตัวล็อกปลดล็อกประตูมีมาให้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้นะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะครับก็คือมีลวดลายโทนสวยงามนะครับลวดลายใหม่นะคล้ายๆลายพวกดิจิตอลไหมคล้ายๆเหมือนแบบเวลาเราดูหน้าจอพวก สื่อโซเชียลเนาะมันจะมีเส้นสายอะไรพวกนี้ก็ออกมามาให้มันดูทันสมัยขึ้น นะครับ นี่ที่เซลล์ต้นบอกไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะครับ วิทยุเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหน้าปัดเรือนไมล์โดยการควบคุมแผงหน้าปัดเรือนไมล์ของ LDa นะครับ จะไม่ได้ควบคุมที่ตรงนี้นะครับ เหมือนรุ่นพวกตัว Z นะ จะมาควบคุมที่เข็มตรงนี้นะครับ มันก็จะกดเอานะครับ เปลี่ยนเมนู ดูทริป A ทริป B ได้ ดูระยะทางที่สามารถขับได้จากน้ำมันในถังได้นะครับ ดูการสิ้นเปลืองวันที่เวลาดูได้หมดนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวคอนโซลด้านบนนะครับ มีเก๊ะสำหรับใส่ของได้นะครับ หน้าจอนี่ เป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะฮะคุณผู้ชม มาพร้อมกล้องถอยนะครับ มีเส้นกะระยะให้นะครับ เก๊ะใส่ของด้านบนด้านล่างมีหมดนะครับ นี่การใช้งานนะครับ ก็ใช้งานสะดวกแล้วก็อุปกรณ์พื้นฐานที่ควรจะมีก็ให้มาเรียบร้อยหมดนะครับ แบบนี้เลยนะเบรกมือยังไม่เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับสำหรับรถปิกอัพของอีซูซุเนาะจะต้องเป็นเบรกมือที่แบบยกขึ้นกดลงนะครับอยู่นะที่บังแดดนะครับมีกระจกมาให้สองฝั่งซ้ายขวาแต่ยังไม่มีไฟนะครับกล่องใส่แว่นตามีให้นะครับไฟสองแผ่นที่มีให้เรียบร้อยหมดนะครับเบาะแคปใส่ให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับลักษณะของประตูเปิดด้านหลังก็ เก้าสิบ องศาเลยนะครับข้างหลังก็ขึ้นลงสะดวกนะครับไม่ต้องปรับเอนเบาะจากทางด้านหน้าสักเท่าไหร่นะครับก็ขึ้นลงได้สะดวกนะครับประมาณนี้สำหรับใครที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอยากได้แคปยกสูงที่ราคาไม่แรงมากนะครับ LDa ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะคุณผู้ชมก็ถ้าชอบก็ทักมาสอบถามมาพูดคุยกันได้ ในรถทุกๆรุ่นของ อีซูซุ ก็ดาวเริ่มต้นได้ตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารถเท่านั้นเองนะฮะที่วางแก้วน้ำเมื่อกี้ลืมบอกมีสองฝั่งซ้ายขวานะกดเด้งตรงด้านหน้าของแอร์ได้เลยนะฮะคุณผู้ชมโอเคครับผมก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ